การรีวิว Samsung Galaxy A14 4G และ Samsung Galaxy A14 5G นะครับ ออกแบบมาคล้ายๆกับ Galaxy ตัวท็อปเลย Galaxy S23 นะฮะ เมื่อกี้หลงไป 24 มันยังไม่ออกนะฮะ RAM และ Storage A14 4G จะเป็น RAM 4 Storage 128 ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ A14 5G ก็เป็น RAM 4 Storage 128 เหมือนกัน สเปคจอตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ 6.6 นิ้วก็ใหญ่กว่า A13 นะ เพราะ A13 เป็น 6.5 เนาะ ตัวนี้เป็น 6.6 เป็น PLS LCD สิ่งที่ทำได้ดีของทั้งสองตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์เอียงเครื่องนะครับ accelerometer พอไปเล่นเกมพวก Asphalt เนี่ย มันเองได้โอเค องศาขึ้นไปประมาณสัก 8-9 องศาก็เท่าๆกับตัวเดิมนะครับ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่ง กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบการรีวิว Samsung Galaxy A14 4G และ Samsung Galaxy A14 5G นะครับ สีที่อยู่ในมือผมนี่ก็คือสีออกขาวๆเงินๆนะครับ แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ รูปทรงนี่ได้ตัวรุ่นพี่มาเต็มๆนะครับ เหมือน Galaxy S24 แล้วก็ S24 Plus เลยนะครับ เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมด คุณจะมีมือถือที่ระดับเริ่มต้นของ Samsung นะ ที่หน้าตาเหมือนกับรุ่นท็อปนะครับ แต่แค่มันแตกต่างเรื่องวัสดุเรื่อง texture อะไรพวกนี้ก็ทำให้แตกต่างกันนะครับ A14 4G เปิดราคามา 5,999 บาทนะครับ แล้วก็ A14 5G เปิดมา 6,999 บาท ต่างกัน 1,000 บาทนะครับ นี่คือราคาเปิดตัวราคาเต็มนะครับ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่ารุ่นนี้มีทั้งชอบและไม่ชอบในตัวนะครับ เดี๋ยวเล่ากันทีละประเด็นหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูการออกแบบครับ ออกแบบมาคล้ายๆกับ Galaxy ตัวท็อปเลย Galaxy S23 นะฮะ เมื่อกี้หลงไป 24 มันยังไม่ออกนะฮะ เป็นดีไซน์เดียวๆกับตัวท็อปเนี่ยก็คือดีไซน์ชิคๆเลยนะครับ คุณจับเข้าร้านกาแฟเนี่ยโหนี่คือรุ่นที่เล็กสุดแล้วนะของ Samsung ก็คือตระกูล A1 อ่ะแต่ว่าได้ดีไซน์ที่ค่อนข้างดี แล้วก็วัสดุฝาหลังเนี่ยมันไม่เหมือนโพลีคาร์บอเนตซะทีเดียวอ่ะมันมีความเหลื่อมๆมันมีเป็นความเป็นโลหะอะไรของเขานะแล้วก็จะมีลายขีดฮะเล็กๆ ส่วน A14 5G จะเป็นรอยขีดแบบวงกลมๆวงวงวงมาเงี้ยวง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 ขีดตัว A14 จะเป็นขีดตรง A14 5G จะเป็นขีดวงวงนะครับซึ่งจะเล็กกว่านะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบ A14 แบบ 4G นะแปลกดีเหมือนกระเป๋าเดินทางอ่ะที่มันมีขีดทีอ่ะเหมือนเลยเนี่ยขีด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 เนี่ยแล้วก็เลนส์กล้องก็จะเหมือนดีไซน์ของรุ่นพี่เขาเลยมีแฟลชตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วก็มีซัมซุงเป็นสีแบบไม่ได้เหลือเมาๆสักเท่าไหร่นะฮะประมาณนี้ทั้ง2ตัวนี่มีไมค์ข้างบน1ตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านล่างมีไมค์อีก1ตัวก็มีไมค์2ตัวไม่ครบนะครับพอร์ต 3.5 มีมาให้สำหรับเสียบหูฟังได้เลยนะครับมี USB Type C มาให้ตัวนี้รองรับแค่15 วัตต์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาสำหรับ rate ราคาที่เป็น 5G แต่ 5G จริงๆมันก็มี 18 วัตต์อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าตัวลดราคาเราไม่นับเนาะเรานับราคาขายเปิดตัวใหม่ดีกว่านะครับถ้าเรานับลดราคาเนี่ยโหตัวท็อปมาเพียบนะแต่ถ้าเป็นตัว 4G ที่ราคาแบบ 6,900 เนี่ยผมจะว่ามันช้าไปแต่ถ้าเป็นราคาเนี่ย 6,900 15 วัตต์ 18 วัตต์เนี่ยมันอยู่ที่อัลกอริทึมการชาร์จซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเอาการใช้งานจริงไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้เอาเลขสเปคมาคุยมีลำโพงด้านขวานะครับจับเล่นเกมแบบนี้หรือจับฟังแบบนี้ไม่ติดมืออันนี้ก็ดีไปนะครับลำโพงมีตัวเดียวเนาะเสียงก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ด้านข้างเครื่องด้านขวาก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเหมือนกันนะครับแล้วก็ดีไซน์ให้เป็นแบบแฟลตเลยจะไม่มีการโค้งของขอบจอเลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างแบบนี้ ทีนี้สิ่งที่ผมชอบมากคือตัว A13 ตัวเก่าทั้ง 4G และ 5G เนี่ยจะเป็นจอแล้วก็เป็นฝาหลังที่เป็น layer เดียวประกบเข้าไปนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเหมือนมี3 layer นะครับ ผมไม่แน่ใจอะ่ะ แต่ถ้าแว็บแรกที่คุณเห็นนะมันเหมือนมี3 layer ก็คือฝาหลังขอบเครื่องตรงกลางนะครับ แล้วก็ขอบหน้าคือเหมือนมี3 layer นะครับ จริง ๆ แล้วผมว่ามันเป็นชิ้นเดียวกัน ฝาหลังกับตัวเนี้ยแต่แค่มันทำ material เนี่ยต่างกันนะครับ ตรงข้างๆจะเป็นแบบขอบโลหะแบบสีด้านๆ มันไม่เงาอ่ะมันออกด้านๆนะครับ ด้านๆวาวๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นรูปทรงแบบนี้ดูว่ามันหนานะครับ แต่จริงๆแล้วพอเราดูอย่างหนึ่งคือมันบึกบึนมากเลย ผมอะทำตกพร้อมกัน 2 เครื่องด้วยเนี่ยขอโทษซัมซุงด้วยนะฮะนี่เห็นไหมนี่เป็นรอยอย่างเงี้ยเออมันก็ถึกดีเหมือนกันนะเนี่ยมันเป็นรอยลงไปอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นโพลีคาร์บอเนตแบบเหนียวๆพอสมควรอะตกลงไปแบบนี้นะครับเออป้องกันได้ค่อนข้างดีนะครับตกจากกระเป๋า แล้วก็ขอบจอไม่โค้งเลยนะครับเป็นแบบแฟลตแบบนี้แฟลตแบบนี้เลย ดีไซน์คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเข็มจิ้มซิมอะไรจะอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็เป็น triple slot 3 สล็อตด้วย คุณสามารถเพิ่มนาโนได้2 nano SIM นะครับแล้วก็ micro SD card ได้1เทราไบต์ไม่ลดสเปคอะไรกันเลยทีเดียวนะฮะนี่คือเป็น matte ที่ไม่ตัดอะไรออกเลยนะครับพลิกมาดูด้านหน้าหน้าจอจะเป็น Infinity V Display ก็คือการออกแบบค่อนข้างจะยืมอันเก่ามาใช้ก็จะเป็นแบบโบราณไม่ได้เจาะรูตรงกลางนะครับดูการหนาของขอบนะครับโอ้โหหนาแบบเหมือนโทรศัพท์ย้อนยุคไปเลยอ่ะหนามากนะครับผมว่าหนาก็ปกติก็นิดนึงอ่ะประมาณสักมิลนึงแต่ว่าด้านล่างนี่ก็คือแบบหนาเลยแหละแต่ A14 ที่เป็นแบบ 4G เนี่ยมันจะมีขอบเครื่องที่เป็นสีเงินอยู่มันเลยเห็นขอบเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอเป็นสีดำเนี่ยมันไปรวมกับขอบข้างๆไงมันเลยดูหนาเยอะแต่ว่ามันก็มีเรื่องดีอยู่นะอีกอย่างหนึงที่ผมจะชม เรื่องดีก็คือคุณภาพหน้าจอครับจอตัวนี้นะครับเป็นจอ POS ที่พัฒนามาจาก A13 ตัวเดิมนะครับคือมันมีความสว่างอยู่ที่ประมาณ 490 ถึง 510 นิดนิดๆนะครับกระจายตามหน้าจอ ซึ่งการกระจายขอบเขตของความสว่างหน้าจอของ Samsung เนี่ยทำได้ดีปกติเนี่ยตรงกลาง 450 ตรงข้างๆ 370 อะไรเงี้ยคือมันมีความเหลื่อมล้ำกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่นี่คือ 490 480 500 510 nit อะไรประมาณเนี้ยมันพอๆกันมันเฉลี่ยเท่าๆกัน จะดีกว่านี้เป็นจอ AMOLED เนาะ AMOLED เนี่ยโดยราคาเปิดตัวมันก็แบบ 7-8 พันแล้วอะแต่ว่าความสว่างมันอยู่ที่ประมาณ600 nit แล้วชั้นมันจะแบบค่อนข้างจะสะท้อนแสงอย่างมากกับตัวแสงแดดที่กระทบจอนะครับสเปคจอตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ 6.6 นิ้วก็ใหญ่กว่า A13 นะเพราะ A13 เป็น 6.5 เนาะตัวนี้เป็น 6.6 เป็น PLS LCD ตัว A14 แบบ 4G จะเป็น 60 Hz A14 5G จะเป็น 90 Hz ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าคนที่แบบชอบเล่นอะไรเร็วๆนะครับ อย่างเช่น Facebook อะไรพวกนี้นะครับ มันจะแบบค่อนข้างจะลื่นไหลแบบ 90 Hz อะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใช้งานทั่วไป คนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องสเปคมากเนี่ย 60 Hz ก็พอดีนะสำหรับจอประมาณนี้นะครับ ก็พัฒนามาจาก A13 นะครับ A13 จะเป็น 720p พัทตัวนี้จะเป็น 1080p ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ชิปเซ็ต A14 4G เป็น Exynos 850 เช่นเดียวกับ A13 4G นะครับ ชิปเซ็ต A14 5G จะเป็น Dimensity 700 RAM และ Storage A14 4G จะเป็น RAM 4 Storage 128 ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ A14 5G ก็เป็น RAM 4 Storage 128 เหมือนกัน แบตเตอรี่ 5,000 ทั้งคู่รองรับการชาร์จแบบ 15 วัตต์ก็ไม่ได้ไวเท่าไหร่ แต่ A14 เนี่ยเหมือนซื้อกับทางโปรโมชั่นของเว็บ Samsung นะครับ จะแถมตัว AFC หรือ Adaptive Fast Charge แบบ 15 วัตต์มาให้ด้วยมูลค่า 390 บาทนะสำหรับ A14 4G นะครับ ก็ลองไปหาเลือกซื้อเอานะครับ กล้องหน้า A14 4G อัพจากเดิมจาก A13 นะครับ จาก 8 ล้านเป็น 13 ล้านพิกเซลนะครับ A14 5G ก็เช่นเดียวกัน ตัวเดิม 8 ล้านตัวนี้เป็น 13 ล้านพิกเซล กล้องหลังถ้าเทียบกับ A13 เดิมนะครับ A13 เดิมจะมีกล้อง depth 2 ล้านพิกเซลนะครับ A14 LTE จะตัดกล้อง depth ทิ้ง แต่ว่านอกนั้นจะมีเหมือนกันก็คือเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ ultra wide 5 ล้านพิกเซล เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ตัดแค่เลนส์ depth ออก แล้วไปเพิ่มกล้องหน้าเป็น 13 ล้านนะครับตัวนี้ ส่วน A14 5G A14 5G กล้องเหมือนเดิมเลย กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.8 เหมือนเดิม กล้อง depth 2 ล้านเหมือนเดิม แล้วก็กล้อง macro 2 ล้านเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือกล้องหน้าเนี่ยที่เป็น 13 ล้านขึ้นมานะครับ มีแต่ A13 ที่มันตัดออก มาเรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียก่อน ทีนี้เหมือน Samsung เนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์มา ผมได้ลองเล่นทั้งการปิดฟีเจอร์ RAM Plus และเปิดฟีเจอร์ RAM Plus นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมเล่น A14 4G เนี่ย เปิดฟีเจอร์ RAM Plus ได้ค่อนข้างดีกว่า แบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่นะฮะวันนี้มันก็ดีเกินไปนะฮะ มันเล่นได้ลื่นกว่าแบบปิด RAM Plus อ่ะ ยิ่งการเล่นเกมเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับว่าการเล่นเกมแบบฟีเจอร์เปิด RAM Plus มันจะเล่นได้ดีกว่า มันจะไม่กระตุกเท่าเดิมนะครับ แล้วก็การเล่นโซเชียลพวกนี้เวลาคุณเปิดมานะครับ คุณให้เครื่องมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งแล้วคุณเข้าแอปมาเนี่ยอ่ะรอมันแป๊บหนึ่งแล้วคุณก็ลองเล่นดู มันจะเล่นได้โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดเครื่องมาแล้วคุณรีบกดปุ๊บปั๊บมันจะมีอาการกระตุกงึกๆรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ มันกำลังประมวลผลของมันนี่ มันก็จะเล่นได้ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วน A14 5G เนี่ยจะเก่งมากนะครับ เพราะชิปเซ็ตมันค่อนข้างจะลื่นเนี่ย แล้วมันผนวกกับจอ 90 เฮิร์ตซ์เนี่ย มันจะเล่นโซเชียลได้ค่อนข้างจะลื่น แล้วก็เล่นหลายจอได้ดี เปิดจอแยกจอพวกนี้นะครับ อ่ะ อีกจอหนึ่งดู YouTube ก็ได้ ทีนี้สิ่งที่ดีของสองรุ่นนี้ก็คือได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัวท็อปมาเลย ก็คือมี Lab Mode นะฮะ นี่คือ One UI Core ก็ยังมีมาให้นะครับ ลากลงมาเข้าไปที่ตั้งค่า คุณเข้าไปที่คุณสมบัติคุณสนมอะไรฮะ ขั้นสูงคุณเปิด Multi Window แอปทั้งหมด แอปทั้งหมดที่ใช้ได้จะเปิด Multi Window ได้ทั้งหมดเลย เหมือนตัวท็อปเลย แล้วคุณจะเล่น Lazada แบบนี้ได้นะครับ Pop up แล้วคุณก็จะเลื่อนแบบนี้ได้ เลื่อนเล็กเลื่อนใหญ่ เห็นไหม เนี่ยคือคุณสมบัติที่มันโหดมาก ๆสำหรับการใช้ Multi Window และขยายแอปได้แบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกอะบางทีอินตาแกรมอย่างนี้นะครับ คุณบังคับให้มันเป็น Multi Window หรือแยก Pop Up ได้ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมันทำไม่ได้ อันนี้คุณบังคับอินตาแกรมจอเล็กมาก ๆ เนี่ยที่ผมรีวิวไปกับตัวท็อปได้หลายตัวเนี่ยรุ่นพวกนี้มันทำได้หมดเลย นี่คือความโหดของซอฟต์แวร์ของ Samsung ที่ port มาจากตัวรุ่นพี่นะครับ Netflix ก็เล่นได้ดีกว่าเดิม ดีกว่า A13 ตัว 4G 5G เพราะว่าเป็นรองรับแบบ Full HD ไปแล้วนะครับ เป็น L1 ทั้งคู่เล่นได้เลยนะครับ ส่วนตัวลำโพงเนี่ยทำมาได้ดีนะ เสียงกลางเสียงแหลมมีมิติที่ดี แต่สิ่งที่พิจารณาก็คือเสียงทุ้มนะครับ ถ้าเอาไปเปิดฟังวิทยุฟังเพลงทั่วไปเนี่ยผมลองเล่นมา 2-3 วันเนี่ยฟังเพลงฟังแบบพอดแคสต์เนี่ยพวกเนี้ยที่มันเป็นเสียงพูดน่ะผมว่ามันทำได้โอเค เนี่ยโอเคนะ ฟังรู้เรื่องครับไม่ตีกันไม่ตามไม่ตีกันมั่ว แต่ถ้าเกิดคุณเปิดที่แบบเสียงค่อนข้างจะดังมากๆแบบเนี้ย เห็นไหม เสียงแหลมมันจะเยอะขึ้นเป็นพิเศษครับมันจะกลบเสียงกลางไปฉะนั้นคุณจะเปิดได้ประมาณ 7-80% ลำโพงก็อยู่ในเกณฑ์พอได้นะครับไม่ได้แบบหวือหวามากมายมันจะมีในเกณฑ์ราคานี้ที่แบบมีเสียงทุ้มที่ดีกว่านี้ก็นี่คือข้อพิจารณาสำหรับลำโพงนะครับแต่ใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหาสบายๆไม่รู้สึกตะขิดตะขวงนะครับทีนี้การรองรับ gyroscope ตัว 4G ไม่มี gyroscope มาให้นะครับตัว 5G มี gyroscope มาให้แต่ผมจะบอกว่า gyroscope เนี่ยราคานี้มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับมันต้องอัพราคาเป็นแบบว่าตัวแบบ 7,000 กว่าบาท 8,000 เนี่ยมันถึงจะรวดเร็วนะครับแต่นี้เซ็นเซอร์ที่ท่านเห็นมีประมาณนี้เลยเห็นไหม gyro ไม่มีไอ้ตัว A13 ก็ไม่มี gyro อยู่แล้วตัวนี้ก็ไม่มี gyro นะครับ A14 ก็ไม่มี gyro นะครับไม่มีมาให้ตัวการรับสัญญาณ2ตัวนี้ทำได้ทั้ง 2.4 และ5 กิกตัวนี้รับสัญญาณได้แบบใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้แรงมากมายนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานมันจะมีตัวที่แบบรับแรงๆอยู่นะครับใน rate ราคานี้มีตัวแบบเน้นเกมเน้นอะไรไปเลยแต่ว่าตัวนี้ก็มาในเกณฑ์มาตรฐานตัว A14 4G เนี่ย non CA นะครับรับ 4G แบบปกติได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ตัว 5G เนี่ยรองรับเป็น 5G แล้วก็รองรับแบบ 4G แบบ 3CA มาด้วยนี่คือจุดเด่นมันนะทีนี้มันเรื่องการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้ทำมาเน้นการเล่นเกมเท่าไหร่นะครับทั้ง2เครื่องเลยแต่มันพอแค่เล่นได้นะครับเอาไว้เล่นเกมเบาๆได้อะแบบ ROV ถ้าคุณปรับสุดเนี่ย frame rate มันตกมากแต่ถ้าคุณปรับ 30 นะครับปรับกราฟิกระดับกลางเนี่ยมันเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าปรับสูงสุดเนี่ยมันต้องไปดูมือถือที่มันเน้นเล่นเกมจริงๆจังๆนะครับตัวนั้นพวกสีสันอะไรการขับสีออกมาเนี่ยโอ้ทำได้ค่อนข้างดีมากแต่เรื่องการ touch อะไรพวกนี้ทำได้ดีนะยกเว้นการปรับ frame rate ที่ไม่ได้สูงมากนะครับคุณจะเล่นได้แค่ระดับกลางเท่านั้นนี่คือข้อพิจารณาสำหรับท่านที่เล่นเกมหนักๆส่วนตัว 5G เนี่ยคุณปรับสูงสุดได้แต่มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 56-57 เฟรมแล้วมันจะแกว่งตกมา 45 เฟรม 40 เฟรมอะไรประมาณนี้เวลาบวกเยอะจริงๆแล้วผมควรจะคิดได้ว่าถ้ามันเป็นเครื่องขายจริงเนี่ยซอฟต์แวร์มันน่าจะสมบูรณ์กว่านี้นะครับอย่างเช่นความสว่างหน้าจอเนี่ยผมเจอบ่อยเครื่องขายจริงเนี่ยความสว่างหน้าจอจะดีกว่าประมาณสัก 20-30 nit แล้วก็มันจะลื่นกว่าซอฟต์แวร์ขายจริงมันจะรู้สึกว่าลื่นกว่ากล้องมันจะเสถียรกว่าอันนี้ผมรีวิวตามที่ผมเจอเลยนะ PUBG เหมือนกันตัว 4G เนี่ยคุณต้องปรับแบบต่ำสุดนะครับแล้วก็ frame rate ลื่นเนี่ยมันพอที่จะแบบเล่นได้นะครับการโหลดฉากอะไรเนี่ยก็พอใช้ได้ไม่ได้แบบโอ้โหโหลดเร็วอะไรมากมายนะครับการเล่นหันซ้ายหันขวาก็ยังหันได้ประมาณพอดีพอดีอ่ะส่วนตัว 5G เนี่ยเล่นได้แบบ 45 frame rate นะครับแต่เล่นลื่นแบบประมาณ 40 frame rate ประเมินจากสายตานะเพราะว่าหันซ้ายหันขวาเร็วมันจะมีแบบอาการแบบ lag ๆนิดๆนะครับจอสว่างนะครับดูรายละเอียดเกมได้ดี หน้าจอไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเล่นเกมถือจับดีเหมาะมือ เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้บางจนรู้สึกว่ามันหลุดมือง่ายนะ มันหนาๆหน่อยๆแหละการ touch ทำได้ดีแต่ว่ายังไม่ได้สุดเท่าไหร่ ไปเล่น Apex มานะครับกราฟิกราบรื่น frame rate สูงแบบ 30 fps เล่นได้ดีแต่แบบ 30 frame rate อะรายละเอียดโดยรวมก็ไม่ได้สูงมากในการตั้งค่านะ frame rate ส่วนใหญ่ที่ 24-25 เฟรมบ่อยๆ เวลาเจอคนเยอะๆ มันจะคุมจอยากนะครับเหมือนภาพมันไม่ได้ลื่นตาอย่างที่คิด อันนี้ก็คือเกมแบบระดับเริ่มสูงขึ้นนะครับที่เราไป test มาส่วน Asphalt 9 นะครับไปเล่นกราฟิกเริ่มต้น frame rate 30 fps ก็เล่นได้ลื่น แต่ลื่นแบบ 30 frame rate นะ เหมือนตอนจังหวะแบบ kill cam ก็จะมีกระตุกบ้างนะ เวลาชนขอบทางอะไรพวกนี้นะครับ เวลา render กราฟิกเยอะๆ หรือรวมไปถึงช็อต drift มันก็จะกระตุกบ้างเล็กน้อยรายละเอียดหน้าจอสวยเหมือนเดิมสีสันหน้าจอเกมนี้โอเคเลยดูดี แล้วก็สิ่งที่ทำได้ดีของทั้งสองตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์เอียงเครื่องนะครับ accelerometer พอไปเล่นเกมพวก Asphalt เนี่ยมันเอียงได้โอเค องศาขึ้นไปประมาณสัก 8-9 องศาก็เท่าๆกับตัวเดิมนะครับเพราะใช้ชิปเซตเดียวกับตัวเดิมเอาเป็นว่าการเล่นเกมของ 2 ตัวนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่คุณเล่นเกมกลางๆได้เพราะไม่ได้เก่งเรื่องเกมไม่ได้ optimize สำหรับเรื่องเกมเลย ทีนี้มาถึงเรื่องกล้องครับกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้จะออกแนวนวลๆนะครับส่วน A14 5G จะออกแนวแบบอม warm warm หรือบางฉากบางสถานการณ์ที่มันเจอแสงเหลืองเนี่ยมันจะอมเขียวๆปนเข้ามาด้วย นี่คือความแตกต่าง แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปเลย ถ้าติดตามมาเนี่ยถ้าเป็น Exynos เนี่ยมันจะเป็นแบบนวลๆเนียนๆถ้าเป็นแบบ Snapdragon หรือ Dimensity เนี่ยมันจะเป็นแบบอัดเข้าไปให้มันคมๆแบบเนี้ยคือมันอาจจะแบบดูหลอกๆนิดนึง แต่ว่าก็แล้วแต่ท่านชอบแล้วกันแต่ส่วนตัวผมชอบ A14 4G นะเนี่ยสีมันออกมาแบบนวลๆอมชมพูนิดๆนะครับแต่บางรูปมันอาจจะอมแดงไปบ้างนี้คุณต้องรอการอัปเดตซอฟต์แวร์จูนสีให้มันเข้าที่เข้าทางอันนี้มันเป็นตัว demo นะครับที่ผมได้มากล้องหน้าเนี่ยผมชอบ A14 4G มากกว่า ถ้าใน rate ราคานี้นะครับผมให้ประมาณสัก 6-7 คะแนนนะถ้าเทียบกับตัวอื่นด้วย กล้องซัมซุงมันจะเป็นแบบไม่ได้แบบเน้น beauty ไม่ได้เน้นการถ่ายแบบผิดเพี้ยนจากใบหน้ามากนัก เป็นเน้นความเป็นจริงอยู่นะครับแล้วก็มีการทำหน้าให้เนียนสักเล็กน้อยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ Exynos มันทำได้ดีก็คืออัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมเนี่ยการตัดขอบอะไรพวกนี้มันก็ยังจะฉลาดใช่ไหมขอบแว่นฟุกกี้สไปดี้กุ๊กกิ๊กนะฮะก็ยังทำได้โอเคนะบางสถานการณ์เนี่ยอย่างการเนียนของขอบคออะไรเงี้ยพวก Exynos เนี่ยมันจะทำได้ดี อันนี้ผมพูดถึงค่ายซัมซุงนะครับค่ายซัมซุงนะถ่ายตอนแสงน้อยเหมือนกันคือ A13 เนี่ยชมไปเรื่องการถ่ายแสงน้อยที่ค่อนข้างดีนะถ่ายแสงน้อยได้ค่อนข้างดีนะครับพูดถึงราคามือถือ rate ไม่สูงนะผมว่าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแล้วก็อัพความละเอียดจากเดิมด้วยจาก8ล้านไป13ล้านเนี่ยโอเค แต่ว่าจะให้มันโหโหดมากมันไม่ได้เน้นกล้องหน้าขนาดนั้นมันเป็นมือถือแบบระดับใช้งานกลางๆทุกด้านอ่ะถ้าเกิดคุณชอบแบรนด์ซัมซุงคุณชอบการศูนย์อะไรเยอะแยะเนี่ยอ่ะคุณจัดไปได้ กล้องหน้าก็เป็นว่าผมชอบ A14 มากกว่านะครับไม่ได้อมแบบเหลืองมาก มาดูกล้องหลังครับโหมดกล้องหลังเนี่ย A14 4G ไม่มีโหมดถ่ายกลางคืนนะครับ A14 5G มีโหมดการถ่ายกลางคืนมาให้ด้วย ซึ่งเวลามัน slow speed มันจะ slow 6 วิซึ่งนานพอสมควร แต่ว่าภาพออกมามันก็โอเคเลยนะมันก็สวยแต่ A14 4G มันจะไม่มีโหมดกลางคืนเห็นไหมเนี่ยไม่มีเลยไม่มีเลยเสียดายมากนะซัมซุงน่าจะใส่เข้ามานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรอันใดหรืออย่างไร อย่างไรนะฮะไม่มีกลางคืนใช้ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย A14 5G นะครับแล้วก็โหมดวิดีโอนะครับให้ดูสักนิดหนึ่งวิดีโอของ A14 4G จะไม่มีการกันสั่น A14 5G จะมีการกันสั่นแบบมีความเสถียรวิดีโอนะครับคุณภาพกล้องหลังเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่พอได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมว่ามันสวยเลยทีเดียวแต่ผมว่าควรจะปรับปรุงอีกนิดนึงเนี่ยมันจะดีมากเลยสำหรับการถ่ายภาพนะครับภาพของ A14 เนี่ยมันจะอมแดงๆเหมือนโทน Canon A14 5G จะเป็นโทนแบบออก warm ๆเหลืองๆเหมือนแบบกล้องโซนี่อะไรพวกเนี้ยแต่คือบางอันที่แบบแสง white balance มันนี่มันก็คือมันเหลืองไปเลยก็มีนะครับเดี๋ยวจะมาดูการถ่ายคนก่อนนะนี่การถ่ายคนเห็นไหมว่า A14 5G เนี่ยมันจะใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปเยอะมากทั้งการเร่งความคมเลยขึ้น A14 4G เนี่ยมันจะยังนวลๆอยู่เนี่ยด้านขวาด้านซ้ายมือผมยังนวลๆไหมผิวมันก็ยังนี่อยู่แต่ A14 5G เนี่ยเห็นไหมหน้าแข็งไปละคือภาพมันจะแข็งไปเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะแบบใสอะไรพวกนี้นะครับนี่เห็นไหมสีมันจะสดใสไปเลยแต่ผมชอบ A14 แบบ 4G มากกว่านะมันธรรมชาติอันนี้แล้วแต่ท่านนะครับเนี่ยหมวดบุคคลบางรูปเนี่ยก็ชอบ A14 4G บางรูปก็ชอบ A14 5G นะครับแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยตอนแรกที่ผมดูผมชอบ A14 5G มากกว่าแต่ดูไปดูมาผมชอบ A14 4G เพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเวลาไปถ่ายเนี่ยมันคือโทนที่ธรรมชาติแล้วผมชอบโทนสีของ Canon มันจะออกแบบอมแบบมีแดงๆปนนิดนึงอ่ะสวยความคมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ทั้งคู่เลย50ล้านของเขาเนี่ยมันจะคมแบบคมมากเลยนะครับดูจากรูปเนี้ยเห็นว่ามันคมแบบมากแล้วมันจะอมแบบเขียวๆนิดนึงอมเขียวๆเหลืองๆแต่ A14 4G เนี่ยมันจะขาดสีสันไปสักนิดนึงนะครับคุณต้องแบบไปแต่งเพิ่มนิดนึงเนี่ยดูความคมที่ ที่ซูมเข้าไป A14 5G เนี่ยจะมีความคมที่แบบเร่งขึ้นมานะครับแต่จริงๆแล้วมันคมพอๆกันคุณผู้ชมมันคมพอๆกันฮะแต่ตัวหนึ่งมันมีซอฟต์แวร์เร่งเนี่ยไอ้ว่าแล้วแต่คุณชอบโทนไหนแล้วกันแต่ส่วนตัวผมชอบ A14 4G เนี่ยดูรูปมอไซค์ดิสีแดงเนี่ยมันจะแบบแดงมีมิติแบบสวยเลยอ่ะเนี่ยอย่าง A14 5G เนี่ยมันเปิดเงาจนเกินไปเห็นไหมต้นไม้ตรงเนี้ยมันดูแบนไปเลยเห็นไหมส่วน A14 4G เนี่ยมันยังมีแบบความแบบมีเงาเนี่ยใบไม้มันจะมีมิติของมันเนี่ยมิติของเงาของอะไรแต่ A14 5G คือเปิดเงาแบบคือเปิดสว่างไปหมดเลยอ่ะเนี่ยรูปประมาณนี้นะครับคุณดูเทียบเอาแล้วก็ที่สำคัญ A14 4G มี Ultra Wide Ultra Wide เนี่ยใช้ได้โอเคเลยนะเพราะว่า Samsung เนี่ยเก่งเรื่อง Ultra Wide Ultra Wide ใน rate ราคานี้ก็กว้างสุดๆเลย120 องศาขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ่ายออกมาตอนเช้าเนี่ยถ่ายมาได้ค่อนข้างดีจนกระทั่งถึงเย็นแต่ว่าพอเริ่มมีแสงน้อยปุ๊บเนี่ยผมว่าหลีกเลี่ยงการถ่ายแสงน้อยนะครับเพราะว่า ultra wide ในเกณฑ์5ล้านพิกเซลมันก็คุณภาพแค่พอใช้แต่ถ้าถ่ายตอนเช้าเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้กับ rate ราคาแค่ 5,000 กว่าบาทนะครับคุณสามารถใช้งานได้การถ่าย macro เนี่ยก็ทำแค่พอใช้ได้นะครับมันไม่ได้แบบจริงจังอ่ะเพราะมันเป็น macro แค่2ล้านเนี่ยสีมันก็จะแบบประมาณเนี้ยจากที่ผมดูเนี่ยใช้ในการซูมลงไปเนี่ยมันยัง detail ดีอยู่เลยรูปที่มันซูมลงไปเนี่ยส่วนการถ่ายแสงน้อยครับผมว่าทำได้ดีทั้งคู่นะแต่ว่าตัว A14 5G มันจะมีโหมดกลางคืนถ้าถ่ายโดยที่ไม่ใช้โหมดกลางคืนอะไรเลยเนี่ยด้วย2ตัวนี้ที่เป็น auto แบบอัตโนมัติไม่สามารถที่จะบังคับเปิด auto ได้นะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราจ่อขึ้นปุ๊บแล้วมันไม่ขึ้น HDR ป้ายมันจะหลุดอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะหลุดไฮไลท์แบบเนี้ยซึ่งนี่ผมอยากให้ Samsung แยกโหมดมาเป็นเลยว่ากด HDR เพื่อเปิดเพื่อถ่ายเนี่ยพอมันติด HDR เนี่ยมันจะเก็บพวกไฮไลท์พวกนี้มันมาครบมันจะสวยไง detail เนี่ยผมว่าคมชัดใช้ได้เลยนะครับกลางคืนคือเป็นเกณฑ์มาตรฐานเลยใช้ได้เลยนะครับนี่ถ่ายกลางคืนมาแบบไม่ใช้โหมดกลางคืนนะครับเนี่ยชัดเลยเหมือน A13 อะที่ชมไปยังไงก็ประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยพอมันไม่ติดมันอย่างเงี้ยมันจะหลุดเป็นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าขึ้น HDR เนี่ยขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ภาพที่ดีเมื่อนั้นนะครับ ทีนี้การถ่ายแบบวิดีโอได้ 1080p ทั้งหน้าและหลังแบบ 30 frame rate นะครับกล้องหน้าก็มีความเสถียรวิดีโอนะครับให้เลือกใช้กล้องหน้า A14 4G ทำได้ดีแม้ว่าจะเจอสภาวะแสงยากคือผมลองตั้งแต่แสงห้องไม่ได้เป็นแสงไฟสตูดิโอแสงเหลืองแสงอะไรมันบังคับได้ดีกว่าแต่คุณต้องเข้าใจใน rate ราคานี้นะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นให้ผมให้คนดูพอตัว A14 5G เนี่ยพอมาเจอไฟสตูเนี่ยมันยังทำได้ดีอยู่แต่มันจะมีพวกเงาที่มันติดแสงเหลืองเข้ามาเห็นไหมเนี่ยพอเราเลื่อนปุ๊บมันเพี้ยนแต่ A14 4G อ่ะเวลาคุณถ่ายวิดีโออ่ะมันทำมาได้ดีมากคือวิดีโอ 1080p ก็จริงครับแต่ใน rate ราคาเนี้ยถ้าคุณซื้อได้ 5,000 ต้นๆเนี่ยผมว่าเป็นวิดีโอที่น่าจะอันดับต้นๆนะที่ทำมา 1 ความลื่นไหล 2 เสียงที่เก็บแล้วก็ดูภาพเนี่ยเห็นไหมแสงน้อยก็ถ่ายไม่ได้ดีนะครับวิดีโอเนี่ยมีความเสถียรนะครับลื่นไหลเสียงอัดออกมาทำได้ดีตามตัวอย่างที่จะให้คุณเห็นดังต่อไปนี้นะครับทั้งตอนเช้าและตอนมืด
วิดีโอกล้องหน้า 1080p นะครับ ดูสีนะครับ ทาง A14 ธรรมดาเนี่ยจะออกสีแบบ อมแดงๆนวลๆนะครับ A14 5G จะเป็นแบบ ดูดิ สีมันโดน boost เป็นสีเหลืองแบบเข้มๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะสดใสแบบเนี้ย วิดีโอกล้องหน้านะครับ Full HD 1080 กล้องวิดีโอดีมากครับ รุ่นนี้ ดูดิ นี่แสงยากๆนะครับ ไม่มีอาการแบบ สลับ มั่วซั่วนะครับ ถือว่านี่เป็น A เริ่มต้นที่ทำกล้องวิดีโอมาค่อนข้างดีแล้วก็แสงน้อยมากครับดู เนี่ยอันนี้คือแสงน้อยบ้างนะ สีที่เห็นด้านหลังก็ ยังคมชัดอยู่นะครับ ดูดิ นี่ Full HD นะ เยี่ยมเลย
วิดีโอกล้องหลังนะครับผมเน้นเลนส์หลักเป็นหลักนะครับเพราะว่าเลนส์ ultra wide เนี่ยมันถ่ายได้เฉพาะตอนเช้าคือคุณภาพมันพอใช้นะครับแต่ว่าพอมันเป็นเลนส์หลักกล้องหลังเนี่ยเช่นเดียวกันทำมันออกมาได้ดีแต่ไม่มีกันสั่นแบบ ES แต่ก็ต้องบอกอีกว่าถ้ามีกันสั่นแบบ ES นะครับมันจะมีอาการ wobbling ค่อนข้างเยอะก็คืออาการภาพมี motion blur หรือมีอาการ wobbling ก็คือภาพซ้อนๆอ่ะมันทำให้รายละเอียดมันเสียไปหมดเลยฉะนั้นผมไม่ว่าจะได้มือถือรุ่นไหนมันก็ตามในราคาที่แบบไม่เกินแบบ 8-9 พันเนี่ยนะครับและที่สำคัญครับวิดีโอไอตัว Galaxy A14 4G เนี่ยโหแม่งถ่ายตอนแสงน้อยยังคมชัดอ่ะเดี๋ยวผมเทียบกับ A14 5G ไม่เทียบกับแบรนด์อื่นแล้วกันเทียบกับแบรนด์เขาแล้วกัน คุณดูเลย ดูความคมนะฮะ ผมว่าคุณภาพวิดีโอของตัว A14 4G เนี่ยเข้ามาได้ค่อนข้างดีมาก เอาว่าการใช้งานพวกการถ่ายภาพนะครับ ถ่ายวิดีโอพวกเนี้ยตัวเนี้ยคือจุดเด่นของมันเลยนะครับ เรื่องการถ่ายวิดีโอนี่เป็นจุดเด่นเลย ไหลลื่นนะครับ มีความเสถียรความ smooth พวกชิป record เสียงวิดีโอนะครับ พวกเนี้ยเขาเอาไปยัดพวกนี้ลงมาทำได้ดีเหมือนเดิมเลย A13 ถ่ายวิดีโอดี ตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับ แต่ผมไม่มีตัวเดิมมาเทียบไง ผมปล่อยไปหมดแล้ว แจกไปหมดแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Samsung Galaxy A14 4G และ A14 5G นะครับ สรุปง่ายๆ ข้อดีก็คือเป็นดีไซน์ใหม่ ที่มีการฉลาดในการออกแบบอะเหมือนตัวท็อปเลยเหมือนตัวรุ่นพี่ของเขานะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลย ผมชอบนะ มันค่อนข้างจะสวยมากเลยอะมันดูแบบไม่เยอะจนเกินไปไม่นี่จนเกินไปเป็นตัวเริ่มต้นของ Samsung ที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีแบบไม่เยอะจนเกินไป ไม่ดูแบบสีฉูดฉาดอะไร คือดูเรียบๆอะเนี่ยดูดิเหมือนนายกกำลังนั่งอ่านหนังสือเลยนะฮะดูดิข้างหลังมันดูแบบดูดีอะนะสีดำก็ดูดีนะครับออกแบบมาง่ายๆอะแต่ดี ส่วนท่านที่จะซื้อไปใช้ในชีวิตประจำวันส่วนบริการพวกเนี้ยมีมาให้หมดครบในราคาเท่านี้ในบริการนี้สำหรับ A ตัวเริ่มต้น นี่คือ Samsung Galaxy A14 4G และ A14 5G นะครับขอฝากมาด้วยซื้อได้ที่ Samsung Shop หรือเว็บไซต์ได้ราคาดีอะไร Samsung ก็จะแถมตัวหัวชาร์จอะไรให้ด้วยนะสำหรับไปแล้วครับ สวัสดีครับ